อ่าขอเบอร์จับฉลากหน่อย อ่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวจับฉลาก ดื่มน้ำปัสสาวะก่อน
นกเอา
รอตอนจบอีกตอนหนึ่งนะคะอย่าคิดเหยีย นั่งตั้งแต่ บ่อยตั้งเหยียซอยแล้วเจียจุ้ยแล้วจะไหนถ้อย ต่อยเอ่อเกียวบอยจำหอถ้อย เล็งไม่ไง เล็งแจโตเท้าอ่าพวกก็บ่อยใหญ่เหี้ยว หาได้มั้ง หามั้ง ฮ่า ว้าพระพกพระพก อ่า เดี๋ยวเราจะจับนะของเมื่อคืนที่เราบอกไว้นะคะคือสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงนะคะหนึ่งเส้นแล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ถ้าจับแล้วอนกรู้ว่าเบอร์ใคร ไม่มาถือว่าสละสิทธิ์นะคะ ต้องอยู่เราถึงจะให้ดีไหม ดีไหม อ่าเราไม่เอาเปรียบกันนะเดี๋ยวเราจะจับนะอ่าวันนี้ซอยอีมาซอยอีจะจับอ่าโทรศัพท์หนึ่งเครื่องก่อน
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ
อ่า
จ้าเอารางวัลที่หนึ่งก่อนนะคะ
แชมป์ไหวไหมแชมป์ด้วยขึ้นมาไม่
ให้แชมป์ก่อน แชมป์อ่ะ จับอะไรก่อนเอาทองทองก่อน
โทรศัพท์ก่อน
เอาโทรศัพท์ก่อนอ่ะ
อ่า
ให้อาแชมป์
จับโทรศัพท์อ่ะแชมป์บอย
แชมป์มาจับ
จับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะอาเบอร์
ไม่ต้องขึ้น
เอานำบัตรขึ้นมาใช่ไหม ไม่ใช่เอาเอาบัตรอะไรขึ้นมา
บัตรอ๋อนี่ไง
ไม่ใช่ทุกคนเตรียมเบอร์ขึ้นมานะ
อนกรู้เบอร์อะไรอนกรู้มองไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นเอาอะไรขึ้นมา
เปล่าเราจับโต๊ะเมื่อวานใครซื้อเบอร์โต๊ะอะไรก็ได้เลย
อ๋อ
อ่าเราจับ
อ่าเบอร์โต๊ะเบอร์โต๊ะ
เบอร์โต๊ะนะแต่ถ้าเป็นโต๊ะรวม
เบอร์โต๊ะค่ะ
สิบคนเราจะจับเบอร์ให้ อ่า ต้องจำเองนะเบอร์อะไรอย่าไปตีกันนะ อ่าเราต้องตรงไปตรงมานะยายจงบอกเมื่อคืนจะแจกวันนี้เราก็แจกไม่โกหกนะอ่า ตรงไปโกงมา
เนาะ
แต่เรา อ่า
อ่า รางวัลออกมาแล้วนะคะ สามหก สามหกไม่โย วันอาใหม่อาแชมป์จับใหม่สามหกกดทิ้ง
อ่าจำไม่จำไม่
อ่าท่านที่อยู่นะคะ
ไม่อยู่ต้อง ให้ให้คนอื่น
เสียสละค่ะจับเบอร์ใหม่
เออ
หนึ่งเก้า
อ้าว
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อ้าว
ซอกการเชียงราย
ซอการจากเชียงรายนะคะเพื่อนสนิท
อ่า
เพื่อนอาเจ๊ขึ้นมาเลยค่ะ
มารับรางวัล
อ่า
อ่า
ช้าง อาช้างไปไหนอาช้าง ช่างภาพช้างไปไหน ช่างภาพช้าง ถ่ายรูปนี่เร็ว
อ๋อ
ช่างภาพช้างถ่ายรูปอาแจ้ก็
อ่า
อาแจ้มอบ อ้าวอาช้างมอบรางวัล
ซัมซุงเอหก
จากเชียงรายนะคะ อ่า อ่ารางวัลต่อไปอะไรเอ่ยเดี๋ยวค่อยจับ
ทองคำทองคำ
อ่าทองคำจับสองรางวัลก่อนแล้วก็ให้เล่น
เจหลี อาซอยอีเมื่อคืนไม่มา อาซอยอีจับนะทองคำหนึ่งสลึง
ทองคำหนึ่งสลึงนะคะ
อ่า
อ่าใครเฮงเฮงนะคะเอาเบอร์ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอ้โห
แจ้งเหรอโต๊ะรวมเปล่า รวมเหรอ
โต๊ะรวม
อ่าโต๊ะรวม ใครเบอร์อะไรบ้าง ไม่ไม่ต้องขึ้นมาสิบคนต้องมายืน
สิบคนอ่ะ
ไม่มาไม่ได้นะ ไม่ลงข้างล่างลงข้างล่าง ไม่คนที่ไม่มาต้องจับใหม่
โต๊ะเข้ามาสาม
ไม่เกี่ยว เอาสามคนเบอร์อะไรเจ๊ล้างต้องไอ้เจ๊อังต้องรู้ถ้าไม่มีจับใหม่ คนที่ไม่มาสละสิทธิ์ เบอร์อะไร กับเบอร์เก้านะ เจ๊คิมอยู่ไหนเจ๊คิม
เจ๊คิม
เจ๊คิมขายบัตรเขาเปล่า มาดูหน่อยว่าอะไรตัวเล็กเกี่ยวไหมถ้าไม่ได้โต๊ะสิบสองไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวไม่อยู่ไม่ให้ ไม่ต้องยุ่งห้ามยุ่ง
เขาไม่ให้ฝากนะ
เราให้คนที่โต๊ะเดียวกัน ห้ามยุ่งเลยนะ เออเราอยู่ลงเจหกเติมตรงไปตรงมาเมื่อกี้ยังบอกอยู่แล้วหยกหยกเลยจะไปยุ่งแทนเขาไม่ได้ อ่า ถ้าเราจับขึ้นมานะเจ๊แอนถ้าจับมาไม่ได้สี่กับเก้ายกเลิกนะหาว่าไม่ได้นะอ่าเราต้องโกงตรงไปตรงมา บอกหลายทีตรงไปตรงมาดีไหม เออถูกไหม เออโอเค อ่าเจ๊หลี อ่าตรงไปตรงมา
อ่าเบอร์สิบสองแต่ว่าในนั้นมีสิบท่านนะคะก็จะจับเบอร์ที่ว่าสิบท่านนี้คือเบอร์อะไร เบอร์อะไร
เบอร์อะไร
เบอร์หกเหรอเป็นภาษาไทย
เบอร์อะไร อุ้ย อ่าไม่ใช่
อันนี้เบอร์หกนะคะเบอร์หกไม่มี อ่าเริ่ม อ่า
อ่ายกเลิกนะเบอร์หกไม่มีอ่าถือหน่อย ไม่ใช่โต๊ะสิบสองเจ๊คิม ไม่ใช่เจ๊โกโก้อันนี้ number ของโต๊ะสิบสองนะคะ
เบอร์
อ่า
อืม อันนี้คือ
อ่าจับใหม่
จับใหม่นะคะ
เต็ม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 
เป็นเบอร์โต๊ะเบอร์โต๊ะเบอร์โต๊ะนะอันนี้
เจ๊หลีคนคนหน่อยอ่า
อันนี้คือเบอร์โต๊ะเบอร์โต๊ะ
ได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเบอร์โต๊ะ
อ้าว
เบอร์โต๊ะนะคะเบอร์โต๊ะ
อ้าว
อ่าเบอร์สวย
สี่เก้า
สี่
สี่
เก้า
เก้า ไม่อยู
เบอร์โต๊ะไม่มี
่ สละสิทธิ์ อนกรู้โต๊ะใครเอาใหม่
อ่า ท่านที่อยู่ในนี้โชคดีแน่ๆเลย
เอาที่อยู่ที่นี่นะคะคือแฟนพันธุ์แท้ อ้าวสามสอง ไม่อยู่ สละสิทธิ์โอเค จับใหม่
อ่าสละสิทธิ์เยอะ
สองศูนย์ก็สละสิทธิ์
สองศูนย์
เพราะว่าไม่ได้เอามาเบอร์อาเจ้ เออ มอ
อ่ะอันนี้เบอร์ไม่ไม่ใช่เบอร์โต๊ะเบอร์โต๊ะ
ไม่ใกล้ไม่ใช่ เบอร์โต๊ะ
อันนี้เบอร์เรียงที่นั่งอยู่สิบคนไง
อ่า
เออ
ทำไม
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้นกไม่เป็นไรนกนกไม่เอาเอาเอา เยอะไป อ้าว ห้า เก้า
ห้าเก้ามีไหมคะห้าเก้าโต๊ะเบอร์ห้าเก้าค่ะ
ไม่มีอนกไวมือ รู้สึกว่าเจ๊หลี มือเขาอ่ะแข็งเดี๋ยวเจ๊ยำจงจับเองนะ อ่าเจ๊หลียังไม่ยอมเจ๊หลีบอกว่ายังไม่ให้ไปทองยังไม่ให้ไปให้ดูนานๆมืดละ
อาเจ๊จุงจับเองอ่ะ
โอเค
แทมแทมแทม เย่ออกแล้ว
เย้ ต้องอยู่ ต้องอยู่ หนึ่งห้า
อายุไหมหนึ่งห้า เจ๊คิมเหรอ
ไม่มาไม่มา ไม่มาไม่ได้โอเค ไม่มาไม่ได้เอาใหม่ ไม่มาไม่ได้
อ่าต้องตามกติกา
ตามกติกานะเจ๊กิมนะ โอ้ ปลายปลายเลยอ่ะ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด โอ้เฮียง่วนเหรอ
ไม่มาไม่มา
อ่าเฮียเจริญไม่มาโอ้ยเสียดายจังเลย
ไม่ไม่มา ไอ้จ้า หนึ่งหกก็ไม่มาเจ๊คิมไม่มา
หนึ่งหกไม่มา
ถ้าใบนี้ไม่มานะให้เฮียต๋องจับอ่าไม่ต้องผัดกันไปเรื่อยๆนะอ่าดูใบนี้ก่อนนะ สี่ ศูนย์ ไม่มา อาเฮียต๋องจับ เราบอกแล้ว
สามแปด
ไม่มาไม่มา
มายากแล้วเลย อ้าวโอ้โหเจนิเกียเจนิเกีย
อาเจ้ขายหมู
อ่า
ไอ้จ้ากี่ไหลกี่ไหล
สอง
ทำไมอ่ะเขามาซื้อทีหลังอ่ะ เออเองๆนะ เออมอบโชคจริงๆนะ อ่า เจได้จับ เจได้จับที่ไหน
อ่าช่างช้างอยู่ไหนคะ
จ้า อ่ะเจลียแกอัพแค่หลังเอาเอง ไม่อัพ ใช้กองก่อนเจ้า ใช้กอง
อ่าให้นิ่งนิ้วก่อน อ่าให้นิ่งนิ้ว
อ่าตอนนี้เรียบร้อยนะเรายุติธรรมนะเพราะว่าไม่มาต้องไม่ให้เอาคนที่อยู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูงิ้วตอนสุดท้ายนะคะแล้วก็ขอลาก่อนนะคะปีเอ่อเดี๋ยว เดือนหน้าสิบสามถึงสิบหกเจริญกรุงเจ็ดเก้านะคะอย่าลืมนะสี่วัน
งานซีโก
ซิโกซิโกนะคะแล้วใครว่างเชิญเลยสามสิบหนึ่งวันซิโกนะโอเค
ถวายไต่สือเอียกง
อ่า โอเคนะเฮงๆอ่ะดูงิ้วต่อเลยค่ะ
ตบมือดังๆให้ท่านประธานหน่อยนะครับ สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย อ่ะเราซื้อที่ไหนนี่เราซื้อ 来来来
ครับจะขออันนี้ด้วยครับจะขออันนี้ด้วย ครับจะขออันนี้ด้วยครับ
เราซื้อแม่สุดยอดจริงๆ